ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมครับก็มาในรายการแหลงข่าวรอบเกาะนะครับช่วงคุยกับผู้นำ ก็ ตอนนี้แหลกเดียวพอเราได้เกริ่นในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นกับน้องยุ้ยแหลกน้อยก็ ท่านผู้นำก็มาถึงแล้วนะครับก็เลยเข้ามาในช่วงของผู้นำคุยกับผู้นำวันนี้ก็เป็นการไม่ให้เสียเวลากับท่านผู้ชมเวลามันไหลลั่งกันมาทุกขณะวันนี้ผู้นำวันนี้ที่จะคุยกันก็คือท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตครับท่านผู้อำนวยการกิติพงษ์เทียงคุณากฤตซึ่งมาพบกับเราครั้งนึงแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็อีกรอบนึงมาคุยกันในความคืบหน้าของงานต่างๆที่สำคัญสำคัญที่พี่น้องประชาชนควรจะได้รู้ตอนนี้อยู่ในห้องส่งนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ่อก็คงจะเป็นเรื่องที่จะขออนุญาตที่จะเปิดประเด็นคุยกันต่อนะครับเพราะว่าอาทิตย์วันจันทร์ที่ผ่านมาเราได้คุยกันในมุมมุมกว้างของบทบาทหน้าที่ของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนทีนี้ในบทบาทที่เป็นการกำกับดูแล การขับเคลื่อนของกกต.จังหวัดภูเก็ตหรือว่ากกต.ทั่วทั้งประเทศแหละครับตอนนี้ก็จะขอเข้ามาในกกต.ของจังหวัดภูเก็ตว่าขณะนี้เนี่ย ในช่วง ที่เกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งในจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เออก็คงจะต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยพิเศษกว่าจังหวัดอื่นๆในขณะที่จังหวัดอื่นเขามีการเลือกตั้งท้องถิ่นกันเยอะๆเนี่ยจังหวัดภูเก็ตเราจะไม่มี
ครับ อืมครับ ครับ
ช่วงนี้เนี่ยจังหวัดอื่นๆเขาจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นกันเยอะ
อืม
เหตุเนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยยกฐานะก่อนจังหวัดอื่นๆแล้วยกเกือบจะทั้งเกาะเลยตอนนั้นมีอยู่
ครับ
ที่เดียวเองคืออบต.ป่าคลอกซึ่งยกทีหลัง
ครับ ครับ
ตอนนี้เราไม่ต้องไปพูดแล้วตรงนั้นเพราะว่าตอนนี้ยกพร้อมกันหมดแล้ว
ครับ
นี่มาพูดกันว่าเสร็จจากการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เราเลือกไปเนี่ยก็คือเราเลือกตั้งที่
อืม
อบต.สาคู
ครับ
นะฮะแล้วก็ถือว่าหมดละก็เลือกตั้งท้องถิ่นถ้าไม่มีกรณีอื่นใดนะเช่นลาออกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ เออ
มันก็จะเป็นไปตามนี้หมด ปรากฏว่า ในขณะนี้เนี่ย กระบวนการของการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วของจังหวัดภูเก็ต
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเลือกตั้งท้องถิ่น นะฮะ เออแต่แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะคุณอำนวยครับคือความเข้าใจของประชาชนในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มิได้หมายความว่าพอเลือกตั้งท้องเลือกตั้งเสร็จปุ๊บประกาศรับรองผลแล้วถือเป็นที่สุดจบเรียบร้อยเนี่ยบางทีไม่ใช่
อืม
ผมก็อยากจะยกตัวอย่างกรณีสองกรณี
ครับ
นะครับซึ่ง ไม่ต้องยกตัวอย่างมันก็คือเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้
อ๋อครับครับ
ก็คือ ยังมีอยู่อีกสองที่ ที่ยังมีเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านค้างอยู่
อืมครับที่ไหนบ้างครับ
นะ มีอยู่สองที่ก็คือที่ป่าตองที่หนึ่งนะครับเทศบาลป่าตองที่หนึ่งแล้วก็อบต.สาคูที่หนึ่ง
ครับครับ โอ้ครับครับ
นะครับ ทีนี้ทั้งสองที่เนี่ยผมก็ได้รับคำถามมาเยอะแม้กระทั่งตัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะก็ได้ติดตาม
ครับ ครับ
สอบถามมาเช่นเดียวกันเรื่องนี้เออก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่รับประเด็น คือ ผมจะพูดภาพกว้างๆก่อน
ครับ
สมมุติว่ามีการเลือกตั้งที่ใดที่หนึ่งก็จะมีการ ถ้าเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง ไม่บริสุทธิ์และเที่ยงธรรมก็จะมีการร้องเรียนร้องคัดค้านกันขึ้นมา
อืม ครับ
นี้กระบวนการร้อง เรื่องร้องเรียนเนี่ย ก็จะมาร้องที่กกต.
อืม
นะครับร้องที่กกต.เน้นเลยว่าต้องที่กกต.ไม่ใช่ที่ท้องถิ่นไม่ใช่ที่กกต.ท้องถิ่นหรืออะไรร้องที่กกต.แล้วเรามีกระบวนการคือจะต้องมีแบบการเขียนอย่างถูกต้องชื่อ ตรงเอาบัตรประชาชนมาเปรียบเทียบอะไรต่ออะไรต่ออะไรต่ออะไร แล้วก็ไอ้เรื่องที่ร้องเนี่ย มีความผิดยังไงที่มาร้องเขามันมี
ครับ ครับ
ฐานความผิดยังไงข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะไรไอ้ส่วนเหล่านี้ท่านต้องเขียนมาให้เรียบร้อยทีนี้บางท่านเนี่ยเป็นชาวบ้านเนี่ยครับเวลามาร้องเนี่ยก็มาเขียนที่สำนักงานก็จะให้เจ้าหน้าที่ของเรานี้ช่วย
อืม
ช่วยเหลือในการที่จะ ดูแลให้แต่ปัจจุบันนี้ต้องนำเรียนนี้ว่าจังหวัดภูเก็ตนี่ไม่เหมือนจังหวัดอื่นๆ ปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ร้องเรียนร้องคัดค้านนี่นะเขาใช้วิธี จ้างนักกฎหมายเพราะฉะนั้นมาเรียบร้อยเลยมาเป็นแพ็กเกจมาเลย
พร้อมเลยนะ
พร้อมมาเลยเราก็มีหน้าที่ที่ต้องอ่านนะฮะเจ้าหน้าที่ผมก็จะอ่านเบื้องต้นก่อนว่าเออเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงผมก็จะแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องคัดค้านไว้พอเขารับเรื่องนะฮะ <coughs> พอเขารับเรื่องปั๊บเนี่ยเขาจะส่ง ใบรับ เรื่องเนี่ยเป็นร้องคัดค้านเนี่ยให้คืนกลับกับผู้ที่มาร้องไป
ครับ
เมื่อท่านได้รับใบนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่ร้องเนี่ยได้รับใบนั้นแล้วเนี่ยก็หมายความว่ากระบวนการเริ่มต้นแล้วในเรื่องของการร้องคัดค้านอะไรเงี้ยกระบวนการเริ่มต้นยังไงหนึ่ง เจ้าหน้าที่ผมก็จะเอาหนังสือฉบับนั้นเนี่ย พร้อมทั้งเรื่องที่ร้องเนี่ยมาเสนอต่อผมในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้ง เพื่อพิจารณา
ครับ
<coughs> นะครับทีนี้พอพิจารณาเสร็จปั๊บเนี่ยรับเป็นเรื่องร้องคัดค้านปุ๊บเนี่ย เรื่องเหล่านี้เนี่ยพอรับเป็นเรื่องร้องคัดค้านปั๊บเนี่ย เราก็จะเริ่มต้นด้วยการสอบผู้ร้องก่อน
อืม
เพราะรายละเอียดเนี่ยบางทีท่านเขียนมาอาจจะมีตรงไหนที่ไม่ครบถ้วนอย่างไรที่ใครเป็นคนสอบ กระบวนการก็กฎหมายก็กำหนดว่าจะต้องตั้งอนุสอบสวน
อ๋อครับ
อนุสอบสวนจะมีอยู่ทั้งหมดสามคน
ครับ
นะฮะสามคนต่อหนึ่งสำนวนทีนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เจ้าหน้าที่ของกกตเองเพราะเจ้าหน้าที่ของผมเองตอนนี้ก็มีอยู่แล้วสามคนที่เป็นฝ่ายสืบสวนสอบสวน
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่พอถ้าร้องกันเยอะๆมากมายเนี่ยก็จะต้องมีขอความร่วมมือจากตำรวจปกครองมาร่วมเป็นอนุสอบสวน
ครับ
อนุหนึ่งชุดก็จะรับเรื่องร้องคัดค้านร้องเรียนร้องคัดค้านไป ทีนี้ <coughs> ตอนอนุรับเรื่องเนี่ย ผมในฐานะที่เป็นผอ.
อืม
นะครับก็จะนำเรื่องเนี่ย แจ้งให้กกต.จังหวัดเพื่อทราบ
ครับ
กกต.จังหวัดห้าท่านเนี่ยก็จะรับทราบว่ามีเรื่องร้องคัดค้านผอ.รับเป็นเรื่องร้องคัดค้าน นะ
ครับ
พอพิจารณาถ้ารับเป็นเรื่องร้องคัดค้านปั๊บผมก็จะเสนอว่าเป็นเรื่องร้องคัดค้านแต่ถ้าผมไม่รับ หรือความเห็นของกกต.จังหวัดกับผมขัดแย้งกัน
ครับ
ว่ารับหรือไม่รับเนี่ยเราก็ส่งไปที่กกต.ใหญ่
ครับ
กกต.ใหญ่ก็จะตัดสินมาว่ารับหรือไม่รับแต่ส่วนใหญ่เราจะทำงานเป็นทีมเหมือนกันก็ผมก็จะต้องไปนั่งคุยให้ท่านกกต.ฟังว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย <coughs> มันมีประเด็นอย่างนี้งี้ผมรับเป็นเรื่องร้องคัดค้าน ประเด็นที่รับเป็นเรื่องร้องคัดค้านไม่ต้องร้องอะไรอีกแล้วไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
ครับ
แต่ถ้าประเด็นซึ่งผมบอกว่ารับแล้วกกต.ไม่รับหรือว่าไม่รับไม่รับผมไม่รับเนี่ยเราส่งไปให้กกต.ใหญ่ดูอีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าเขาบอกว่าต้องรับเราก็จะรับ นะฮะนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
<coughs> เรื่องที่ท่านร้องเนี่ยไม่มีปัญหาว่าเราจะ ไม่รับเรื่องของท่านนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบที่ผมบอกเว้นเสียแต่ว่า
อืม
เป็นบัตรสนเท่คุณเลยนึกออกไหมฮะไม่รู้ใครทำมาส่งมาร่อนมา
ครับ อืมจากพลเมืองดี
<coughs> จากพลเมืองดีอ่านะ
<laughs>
จากคนนั้นจากคนนี้อะไรต่ออะไรเงี้ยเราก็มีเกณฑ์ของเราว่าอะไรบ้างที่เรารับไม่ได้รับได้นะฮะ
อืม
เสร็จแล้วพอผ่านตรงช่วงนั้นเนี่ยเมื่อผมรับเป็นเรื่องของการผมก็จะแทงไปให้ว่ามอบอนุชุดไหนดำเนินการ
ครับ
ชุดแรกนี่ก็จะต้องเป็นอนุกรรมการชุดของกกต.อยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของเราต้องทำตามหน้าที่
ครับ อืม อืม
เขาก็จะไปดำเนินการสอบผู้ร้อง ผู้ร้องก็มีหน้าที่ที่จะเอาพยาน ก็เหมือนกับกล่าวหา นะก็เอาพยานมาเอาพยานมาเอาพยานมาเราก็สอบพยานผู้ร้องไป
ครับ อืม
พอเสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อยแล้วก็เอามาให้ผอ.พิจารณาอีกทีหนึ่งบอกว่า
อืม
จะแจ้งข้อกล่าวหาไหมมีมูลไหมมีน้ำหนักไหม
ครับ อืม
แล้วจะแจ้งข้อกล่าวหาไหมผอ.จะให้ไปสอบใครเพิ่มไหมเพื่อที่จะแจ้งเป็นข้อกล่าวหา
ครับ ครับ
ถ้าเราบอกว่าเรียบร้อยไม่นั่นก็แจ้งข้อกล่าวหาบันทึกแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ อนุประธานอนุก็จะแจ้งข้อกล่าวหาต่อ ผู้ที่ถูกร้อง
ครับ
ผู้ถูกร้องเมื่อได้รับ การแจ้งข้อกล่าวหาปุ๊บเราจะนัดให้ผู้ถูกร้อง อ่านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผู้ถูกร้องก็มีหน้าที่แก้ข้อกล่าวหาเป็นข้อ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 
อืม
แล้วก็เอาพยานมาหักล้างพยานของฝ่ายผู้ถูกร้องผู้ร้อง
ครับครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องใช้เวลาในการ ทำงานนานมากเพราะไม่เฉพาะ พยานผู้ร้องผู้ถูกร้องมันยังมีพยานกลาง
อืม
นะฮะเหมือนอย่างบอกว่า คนนี้ไปจ่ายเงินให้กับคนนี้ ไม่มีใครหรอกครับที่จะยอมรับว่าตัวเองจ่ายเงินให้แจกเงินให้
ครับ
มันก็ต้องมีคนที่เห็นเหตุการณ์ไหมต้องไปสอบพยานกลางพยานแวดล้อมมันเป็นไปได้ไหมในส่วนตรงนั้นต้องลงไปดูในพื้นที่
อืม ครับ
บอกว่าให้กันตรงนั้น พอไปดูที่แล้วเอ๊ะมันให้กันได้ไงมันอยู่ เอ่อ กลางถนนเลยหรืออะไรอย่างนี้หรือว่ามันลับไปจนกระทั่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ต้องความรอบคอบแล้วเราก็ทำมา ตรงนี้เนี่ยครับกกตเนี่ยเอ่อได้ให้ ระยะเวลาในส่วนตรงนี้เนี่ย สิบห้าวัน
อ๋อ
ยี่สิบวันครั้งแรกยี่สิบวัน
หมายถึงหลังหลังจากเลือกตั้ง
หลังจากเลือกตั้ง
สิบ
ยี่สิบวันพอเสร็จปุ๊บเนี่ย พอถึงตรงนั้นยี่สิบวันถ้าไม่พอเนี่ย
ครับ
อำนาจในการขยายระยะเวลาในการสอบเนี่ย
ครับ
จะอยู่ที่กกตจังหวัดผมก็จะนำเรียนกกตจังหวัดว่ายังสอบไม่ยังไม่ครบถ้วนกระบวนความเพราะฉะนั้นขอขยายครั้งละสิบห้า สิบห้า สองครั้งขอได้สองครั้ง
ทีนี้ปัญหาว่า <coughs> คนที่ร้องเรียนเนี่ยหากว่าเป็นประชาชนทั่วไปร้องเรียนได้ไหมหรือว่าจะต้องเป็นนักการเมืองอย่างเดียว
ได้ ไม่จำเป็น
อ๋อครับ
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งขึ้นอยู่กับระยะเวลาในตอนนั้น
อืม
นะฮะถ้าก่อนรับรองผล
ครับ
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็สามารถจะร้องได้
ครับ
<coughs> ทีนี้ หลังจากนั้นแล้ว กระบวนการก็มาถึงตรงที่ สำนวนเสร็จสมมติว่าเสร็จสิ้นภายในนั้น
ครับครับ
ถ้ายี่สิบวันไม่เสร็จขยายได้ครั้งที่หนึ่ง สิบห้าวัน
อืม
ขยายครั้งที่สองได้อีกสิบห้าวันรวมเป็นห้าสิบวันแล้ว
ครับ ครับ
ห้าสิบวันถ้ายังไม่เรียบร้อย หมดอำนาจของกกตจังหวัดแล้วต้องขอขยายจากกกตใหญ่
ส่วนกลาง
ส่วนกลาง
ครับ
ซึ่งตรงนี้อยากจะบอกว่าของสาคูเนี่ยกรณีของสาคูขณะนี้เนี่ย
อืม
อยู่ระหว่าง ดำเนินการในช่วงนี้ <coughs> นะครับพี่น้องชาวสาคูก็รับทราบไว้ได้เลย
ครับ
อย่าไปเชื่อใครไปพูดอะไรทั้งนั้นผมบอกเนี่ยว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนตรงเนี้ยอยู่ในกระบวนการตรงนี้
ครับ
และขยายเวลาขอขยายเวลากับกกตกลางแล้วกกตกลางอนุมัติมาแล้ว
อืม อืม
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
ครับ
ถ้ายังไม่เสร็จสิ้นเราก็ยังขยายต่อได้อีกไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอบคอบในส่วนตรงนี้ก็ขยายเวลาครั้งที่สองละนะฮะ นี่คือของสาคู
ครับ
ประเด็นนี้อยู่ที่สาคูละ
อืม
นะครับ ทีนี้ ถัดมาต่อไปเป็นยังไง เมื่อสอบสิ้นกระบวนการหมดแล้วครบถ้วนแล้ว
ครับ
เราก็จะส่งเรื่องเนี่ย <coughs> เข้าสู่กกตใหญ่ก่อนจะส่งเข้าสู่กกตใหญ่ไม่ว่าสำนวนจะใหญ่ เยอะแค่ไหนก็แล้วแต่
อืม
อนุสอบเนี่ยเขาก็ต้องสรุปสรุปเสร็จปั๊บผมเนี่ยในฐานะที่จะต้อง ตามระเบียบผ่านผมเนี่ยผมก็จะมาดู
ครับ
ดูดูดูเรียบร้อยไหมถ้าไม่เรียบร้อย ไปสอบเพิ่มตรงนี้ไม่ชัดเจนคุณไปสอบเพิ่มอนุไปสอบเพิ่มมาอีก
อืม
สอบเพิ่มหรือเลือกพยานมาเพิ่มตรงนี้ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจน
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยจนผมกระจ่างแล้วผมก็ทำความเห็นจะให้ใบเหลือง ใบแดงหรือว่ายกคำร้อง
อืม
มันจะมีสามประตู ยกคำร้องใบเหลืองใบแดง ผมก็ทำความเห็น
ครับ
อนุจะทำความเห็นในส่วนของเขาสามคนเขาก็จะประชุมกันเขาทำความเห็นในส่วนของเขาผมก็จะทำความเห็นของผมว่าความเห็นเป็นอย่างไร
อืม ครับ
นะครับพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอาเข้ากกตจังหวัดกกตจังหวัดห้าคนก็ต้องพิจารณาเสร็จแล้วก็ทำความเห็นของส่วนตัวถ้าความเห็นขัดแย้งแต่ถ้าความเห็นเขาสอดคล้องกันหมดมันก็ไปเลยนะแล้วส่งไปที่กกตใหญ่ทีนี้เราจะไม่รู้เลยถึงกกตใหญ่เนี่ยแต่จะกลับมาภายในหนึ่งภายในหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเขาจะสั่งมาเองเขาก็จะไม่ให้มา
อืม ครับ แต่นุกก็จะสั่งมาเองอ๋อ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่า ส่วนใหญ่เนี่ยนักการเมืองท้องถิ่นเขาจะรู้ก่อนกกต ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี
มันรั่วมาจากไหน
เนี่ยเออมันรู้มาจากไหนก็ไม่รู้ทางกกตใหญ่ก็เลย เดี๋ยวนี้เปลี่ยนวิธีการเป็นลงในอินทราเน็ตเลย
อ๋อ
ลงเน็ตเลย
ครับ
ประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีมติอย่างนี้อย่างนี้นี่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  เสร็จแล้วก็ส่ง ส่งแฟกซ์ ส่งมาให้ผ
ครับ
อ.
ครับ
ผอ.มีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งต่อผู้ร้องและผู้ถูกร้อง
อืม
ว่าปัจณบัดนี้กกตใหญ่มีมติแล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ผู้ร้องกับผู้ถูกร้อง
อืม
ยื่นให้ทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวนี้นะครับโซเชียลเน็ตเวิร์ก มันไปไกล
ครับ
พอผมเซ็นหนังสือแจ้งผู้ร้องผู้ถูกร้องปุ๊บนะ คุณหน่วยเชื่อไหม ลง Facebook เลย
ไปยาวเลย
ไปแล้วไปยาวเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ลงไป
เร็วด้วย
ก็วกมาถึงกรณีนี้ก็คือของป่าตอง
ครับ
นะกกตใหญ่มีมติเรียบร้อย ไม่ได้เป็นความลับอะไรเลย
อืม
เสร็จแล้วปรากฏว่าคุณไปลงใน Facebook ไอ้คนที่ได้เปรียบไอ้คนที่ คนที่ได้ประโยชน์จากตรงนั้นผมจำไม่ได้เพราะดีเทลมันเยอะเหลือเกินคนไหนโดนอะไรอะไรอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็ไปลงไปลงเสร็จปั๊บก็ลือกันใหญ่โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว นะ จริงๆมันไม่ใช่มันยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการ
ครับ
ถัดไปจากนั้นหนุ่มหน่วยนะฮะผมแจ้งผู้ร้องผู้ถูกร้องตามหน้าที่
ครับ ครับ
คุณจะไปติดร้านกาแฟคุณจะลงใน Facebook เพื่อจะบลัฟอีกข้างหนึ่งก็เรื่องของคุณ นะแต่กระบวนการจริงๆก็คือหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
หมดหน้าที่ของจังหวัดแล้วครับผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคือจบของผมเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
เป็นเรื่องของกกตกลางแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเอาไปให้กกตกลางพิจารณาวินิจฉัย
อืม อืม
พอกกตกลางวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยให้ตัดสินมาแล้วให้ขาวให้เหลืองให้แดงอะไรแล้วเนี่ย สิ่งที่กฎหมายกำหนดก็คือต้องร้องต่อศาลอุทธรณ์
อืม
เลือกตั้งท้องถิ่นนะฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการของป่าตองขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการ
ครับ
รอให้ไปยื่นศาลอุทธรณ์
หมายถึงใครยื่นนะศาลอุทธรณ์
กกตใหญ่กกตใหญ่เป็นคนยื่นแต่กกตใหญ่ส่วนใหญ่จะมอบอำนาจมาที่จังหวัดอีกเพราะฉะนั้นผมก็เป็นเหมือนหมวกสองใบ
ครับ ครับ อืม
ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจก็คิดว่าอ้าวแล้วทำไมพอไปดึงเรื่องไว้กกตจังหวัดไปดึงเรื่องไว้ทำไมไม่รีบไปยื่นไม่ใช่ เขาต้องทำให้เรียบร้อยเขาต้องเขียนคำวินิจฉัยอะไรให้เรียบร้อยไอ้ที่ส่งมาให้เรานั้นเพียงแค่บอกว่าอ่ะคนนี้โดนใบนี้คนนี้โดนใบนี้คนนี้โดนใบนี้แต่เราไม่รู้หรอกว่า
อืม อืม
เหตุที่โดนคืออะไรอะไรเขาต้องเขียนคำวินิจฉัยให้เรียบร้อย
ครับ
เสร็จแล้วเขาจะไปร้องต่อศาลเราเนี่ยเนื่องจากศาลอุทธรณ์ภาคแปดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
อืม
เราก็มีหน้าที่ต้องไปยื่นผมต้องไปยื่นให้ชุมพรด้วยยื่นให้ตั้งหลายจังหวัดที่อยู่ในตรงละแวกนี้
ครับ
พอยื่นเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ครับไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ว่า ผมยื่นวันนี้สมมุติยื่นวันนี้ปุ๊บถ้าศาลประทับรับฟ้องปังปุ๊บนะฮะ ศาลเขาจะแจ้งไปที่ท้องถิ่น
ครับ
เช่น ถ้าที่ป่าตองเขาก็จะแจ้งไปที่ป่าตอง
อืม
บอกบัดนี้ศาลได้รับฟ้องแล้วนะท่าน โดนอย่างนี้อย่างนี้ บุคคลซึ่งศาลรับฟ้องแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ พอไม่ปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องให้รองหรือให้ใครมาทำหน้าที่แทนต่อ
อืมอืม
มันต้องถึงขั้นนี้ก่อนเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าหมายความว่าโอ้พอผมส่ง ยื่นเรื่องไปบอกว่ามติกกตบอกว่าคุณโดนใบเหลืองอย่างเงี้ยสมมติโดนใบเหลืองเงี้ยแล้วก็แปลว่าต้องลงจากหน้าที่คนอื่นมาคนคนร้องมาทำหน้าที่เลยไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นงานเข้าใจผิดเลย
ครับ
มันต้องผ่านกระบวนการของการไปยื่นต่อศาลแล้วเวลาเขาไปยื่นต่อศาลเนี่ยนะฮะถ้าไม่ผ่านทางผมเขายื่นเองกกตใหญ่เขามีทีมของเขาเนี่ยลงมายื่นเองผมก็ไม่รู้ มีตั้งหลายหลายหลายกรณีซึ่งผมไม่รู้เลยพอยื่นเสร็จปุ๊บ
อืม ครับ
คนที่จะรู้คนแรกคือปลัดท้องถิ่นเพราะว่าศาลจะทำหนังสือถึงปลัดท้องถิ่นแจ้งไปให้ท้องถิ่นรู้ว่า
ครับ ครับ
จะต้องมีการ ศาลรับฟ้องแล้วปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แล้วต้องให้รองนายกทำหรืออะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามข่าวคราวตรงนี้นะครับก็คงจะ ต้องต้องเข้าใจในส่วนนี้แล้วหลังจากนั้นพอศาลตัดสินนะเป็นเรื่องแปลกอีกนะ สมมุติ โดนใบเหลืองหรือใบแดงใบเหลืองแล้วกันเอาใบเหลืองก่อน
ครับครับ
ใบเหลืองก็คือให้เลือกตั้งใหม่แล้วก็คุณมีสิทธิ์สมัครใหม่อย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
เราเสนอไปอย่างนี้พอศาลตัดสินศาลตัดสินบอกไม่ผิดยกคำร้องเนี่ย
ครับ
จากที่คุณไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่คุณก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิมเลย
อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนปกติ
ครับ
แต่ถ้าเลือกตั้งใหม่ก็เกิดการเลือกตั้งใหม่คุณก็มาสมัครได้แต่ถ้าใบแดง ถ้าศาลบอกว่าแดง ตอนนี้ต้องดูที่ศาลอย่างเดียวแล้วไม่ใช่ที่กกตแล้ว
ครับครับ
พอศาลบอกแดงปุ๊บเนี่ยหมายความว่าเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าปี
ห้าปี
ก็หมดสิทธิ์สมัครก็เลือกตั้งใหม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะทำความเข้าใจว่ากระบวนการของการร้องร้องเรียนร้องคัดค้านเนี่ยมันเป็นแบบนี้
อืม
แล้วที่จำเป็นที่จะต้องประกาศภายในหนึ่งเดือนรับรองผลไปก่อน นะถึงแม้มีเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านค้างอยู่เนี่ย ที่เราต้องรับรองผลไปก่อนเพราะว่าไม่งั้น ประชุมสภาไม่ได้งบประมาณก็ผ่านไม่ได้
อ่า ใช่
ทุกอย่างมันหยุดหมดเพราะฉะนั้นก็เลยกฎหมายก็เลยบอกว่าหนึ่งเดือนนะกกตต้องจัดการไป
อืม ครับ
นะฮะนี่นี่คือนี่คือข้อเท็จจริงที่อยากจะชี้แจงทำความเข้าใจแล้วเอ่อเมื่อเข้าใจแล้วผมคิดว่า กระบวนการต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นไปตามที่ผมพูดเนี่ยมันก็จะไม่มีใครที่สามารถจะไป ไปพูดไปอ้างไปอะไรได้
ครับ
นะฮะอยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับสสรุปก็คือในจังหวัดภูเก็ตในขณะนี้เนี่ยการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังมีอยู่สองจุดที่ยัง
ครับผม สองจุด
ต่อที่ต้องพูดเอ่อที่ที่ที่อยู่ในระหว่าง การ เอ่อ ดำเนินการในกระบวนการสืบสวนสอบสวนและกระบวนการตัดสินเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จ
ใช่
ยังไม่แล้วเสร็จอ่า
มีอยู่สองอัน ก็คือหนึ่งก็คือสาคู
ครับ
สาคูก็อยู่ในกระบวนการที่ว่าขณะนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเรื่องทั้งหมดของสาคูเนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของอนุสืบอนุสืบยังไม่ได้ลงมติจากกกตจังหวัดไปยังกกตใหญ่
ครับ อืมอืม อืม อืม
อันนี้คือสาคู
ครับ
กรณีของป่าตอง จบ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วที่จังหวัดเสร็จสิ้นไปนานแล้วด้วยแล้วก็ส่งไปให้กกตใหญ่กกตใหญ่เพิ่งมี
ครับ อืม
เอ่อเพิ่งมีคำวินิจฉัยไม่ใช่คำวินิจฉัยเพิ่งมีมติดีกว่าไม่ใช่คำวินิจฉัยเพราะผมไม่เห็นเลยว่าคำวินิจฉัยเป็นไงแต่เพิ่งมีมติมา
อืม มติ ครับ
เมื่อการประชุมเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมผมเพิ่งผ่านมาเกือบจะหนึ่งเดือนนี่เอง
อืม อืม
แล้วตอนนี้ก็รอในการฟ้องต่อศาล อุทธรณ์ภาคแปด
ครับ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการของศาลเพราะฉะนั้นของป่าตองนี่ถือว่าเสร็จสิ้นจากจังหวัดไปเรียบร้อยแล้ว
องศา อืม
จบที่จังหวัดแล้วเป็นเรื่องของส่วนกลางแล้ว
เป็น เป็นเรื่องส่วนกลางแล้วเรื่องส่วน ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของ เอ่อ การกำกับดูแล การจะต้องเป็น เป็นผู้ที่จะต้องคอยรับการ เอ่อ บทบาทหน้าที่ต่างๆที่ ที่เราคุยมานอก นอกจากเรื่องของการจัดการเลือกตั้งแล้วนี่ครับ กกต.เรายังมี บทบาทหน้าที่ในด้านอื่นอีกไหมครับ
ใช่ฮะในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน
อืม
เรื่องของการสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ให้เข้าใจในเรื่องของประชาธิปไตย
ครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญที่กกตทำอยู่ ถ้าผมแบ่งเนี่ยนะงานที่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราทำมากมากกว่าเรื่องเลือกตั้งซะด้วยซ้ำนะเลือกตั้งนี่ทำไปตามกฎหมายแต่งานเหล่านี้นี่เป็นงานที่ไม่มีวันจบทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เห็นผลด้วย
ครับ อืม
นะเราเอาเด็กมาอบรมในวันนี้เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง
ใช่
นะ
ใช่ครับ
เรามีลูกเสืออาสากกตตอนนี้แกอยู่มัธยมศึกษาปีที่สองพอแกขึ้นไปเป็นระดับอุดมศึกษาเราไม่รู้ว่าแกจะเป็นยังไงแต่เราได้เพาะเมล็ดพันธุ์ลงไปแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะงานนี้มันเหมือนกับโยนหินลงน้ำเลยต้ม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 หายไปแต่ต้องทำถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีโครงการมากมาย
อืม ครับ ครับ
ลูกเสืออาสากกตค่ายเยาวชนอันนี้คือ งานไฟบังคับเลย ลูกเสืออาสากกตค่ายเยาวชนผู้ใหญ่พลเมืองอาสา
ครับ
นะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเครื่องลงคะแนนซึ่งถ้ามีโอกาสวันหน้ามีเวลาผมจะเอามาให้ดูเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเราทำไว้อย่างดีเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นผลงานของเด็กภูเก็ตส่วนหนึ่งด้วย
ครับ
นะแล้วก็ เรื่องของ พรรคการเมือง เราก็ต้องทำ
ครับ ครับ
นะเรื่องของพรรคการเมืองเรื่องสืบสวนนี้ไม่ต้องพูดก็ทำอยู่นะ
อืม
ยิ่งไปกว่านั้น นอกเหนือจากเด็กแล้วเรามองมาที่ครู
ครับ
ขณะนี้เรามีโครงการหลักสูตรสี่ช่วงชั้นคู่มือหลักสูตรสี่ช่วงชั้นซึ่งเราทำมาหลายปีมาก เราทำคู่มือที่ใช้สำหรับ สอนควบคู่ใช้ครูเอาไปใช้
ครับ
ในการสอนในบทเรียน
อืม
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้คือวันมะรืนนี้เนี่ย
ครับ
ที่โรงแรมเมโทรโปลเนี่ยเราจะเชิญครูในโรงเรียนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยผมเชิญไปทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ กว่าโรงเรียน
ครับ
แต่รู้สึกจะตอบมาประมาณ สามสิบ กว่าโรงเรียนเนี่ย เชิญครูซึ่งสอนสังคมแล้วก็ใช้คู่มือของเรา ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ารู้จักคู่มือของเราเนี่ยมาคุยกันมาระดมสมองกันว่า
อืม
ใช้แล้วมันมีปัญหายังไงจะแก้ไขยังไง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นงานใหญ่ของเราจริงๆคืองานให้ความรู้บ้านเมืองจะได้ไม่มีกีฬาสีไม่มีสีเสื้อนั้นสีเสื้อนี้ถ้าเรามีความเข้าใจ
ใช่ใช่ครับ
นะ
โดยเฉพาะเรื่องของ <coughs> แนวคิดในเรื่องของการเป็นพลเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย ซึ่งผมมองมองปัญหาแล้วมันมันเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเรายังยังไม่ยังไม่ตกผลึก ทางความคิด
ถึง ถึงตกผลึกนะ ถ้าตกผลึกแบบรุ่นรุ่นเราเนี่ย
เออ
ผมถือว่าใช้ไม่ได้
ครับ
คือตกผลึกแบบนี้เนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้คุณไม่ได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของประชาธิปไตยคุณรู้จักแต่ประชาธิปไตยแบบผิวเผิน
อืม อืม
นะคุณยัง ยังเห็นแก่อามิสสินจ้างคุณยังเห็นแก่เงินแก่ทอง
อืม
นะเพราะบ้านเมืองก็อยู่ไม่ได้
ครับ
แต่ว่า เรากำลังปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่ๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมจะเน้นไปที่เยาวชนที่เด็กรุ่นใหม่ๆมากกว่าแล้วเน้นลงไปจนถึงเด็กเล็กๆโรงเรียนอนุบาลโรงเรียน ประถมโรงเรียนมัธยม
ครับ ครับ
ส่วนพวกเราที่เลือกกันมามากๆเคี่ยวจนกระทั่งรู้ว่า คุณอำนวยเชื่อไหมว่าภูเก็ตมีคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เกิดอะไรขึ้น ภูเก็ตมีคนมาใช้สิทธิ์ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
นะ แล้วภูเก็ต มีการ จะพูดว่ายังไงมีการเอาคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้ามองในภาพดีๆเนี่ยบอกว่าโอ้คนภูเก็ตที่ตื่นตัวการใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาก
ครับ
คนพิกงพิการอามาพฤกอาอีอาโพ มา เต็มไปหมด
มากันเต็มที่นะเป็นเป็น
อ่า
image อย่างหนึ่ง
เป็น image อย่างแม้แต่คนซึ่งติดคุก แล้วถูกปล่อยมาชั่วคราว
ครับ
เราก็ต้องถ้าเป็นลูกหลานเราเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปนั่นอะไรแต่นี่เอามาเปิดเผยถือมา
อืม
เนี่ยออกมาจาก ขอออกมาเพื่อจะมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งใบนี้ใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็ ถ้ามองในแง่ดีก็บอกว่า ถ้ามองแบบตื้นๆเลยก็บอกว่าโอ้โหประชาธิปไตยที่นี่เบ่งบานตื่นตัว
ครับ
แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปเนี่ย อะไรคือแรงจูงใจที่จะต้องทำถึงขนาดนั้น
ใช่ ครับ มันก็น่าคิดนะนะครับมันเป็นเรื่องที่ เอ่อมีความสลับซับซ้อนมีความละเอียดอ่อน มันเป็นเป็นเป็นผลึกเหมือนที่ท่านบอกบอกมันเป็นผลึกที่ยังไม่ไม่ใช่เป็นแก่นแท้ของผลึกมันเป็นผลึกที่ฉาบฉวยเป็นผลึกที่อยู่เฉพาะหน้า
แล้วใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ คุณหน่วยว่าใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ ใครต้องรับผิดชอบถ้าบ้านเมืองเราเป็นเหมือนอียิปต์
อืม
ถ้าณวันนี้เนี่ยบ้านเมืองเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยใครต้องรับผิดชอบ
ครับและมีแนวโน้มด้วยนะ
ใช่ใครต้องรับผิดชอบ
มีแนวโน้ม มีแนวโน้มทำท่าจะเป็นอย่างนั้นด้วย
ผมผมถามว่าใครต้องรับผิดชอบ ไอ้ที่ดึงดันกันอยู่ในสภาที่เสียงข้างมากลากไปหรือที่ต้องออกมาเป็นประชาธิปไตยข้างถนนเนี่ยใครต้องรับผิดชอบเรื่องพวกนี้
อ่า
ใครจะเป็นคนชี้ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ถูกต้องและไม่ถูกต้อง
ครับ
ใครที่จะกล้าพูดออกมาว่า ใครที่จะกล้าลดทิฐิ
อืม
ใครที่จะกล้า ลด ผลประโยชน์เพราะการเมืองคือการจัดสรรผลประโยชน์
ครับ
ถ้าจัดสรรผลประโยชน์เพื่อประชาชน นั่นคือการเมืองที่ดี
อืม
แต่ถ้าจัดสรรเพื่อตัวเองมันก็ dictator
อืม
ถูกไหมฮะมันก็คือเผด็จการเพราะฉันก็นั่นของฉันคนเดียว
ครับ มันก็ไม่จบ อันนี้คืออันนี้คือมันไม่จบพอไม่จบปั๊บเนี่ย
แต่ไอ้ครึ่งครึ่งกลางๆสิน่ากลัว
อ่าครับ
คือจัดสรรแบบ ส่วนหนึ่ง ของฉันนะส่วนหนึ่งของเธอนะ
อืม
พรรคพวกนะ อ่ะส่วนหนึ่งของประชาชนนะไอ้อย่างนี้สิน่ากลัว แล้วมันก็คือเนื้อร้ายที่ทำให้เกิดการซื้อสิทธิ์ขายเสียง แล้วใครบ้างต้องรับผิดชอบในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมันก็ต้องถามว่า
อืม
ปรบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดัง
อืม
ผมพร้อมจะขาย คุณไม่ซื้อ มันก็ไปไม่ได้เหมือนกับ
อืม
บริษัทขายของ
อืม
ต่อให้ของดีให้ตายฉันไม่ซื้ออ่ะ มันก็
ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ว่าโทษใครคำถามนี้ผมว่าผมอยากให้ทุกคนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย พิจารณาถ้า ถามผมเนี่ยผู้สื่อข่าวของภูเก็ตเนี่ยจะรู้ดีว่าเป็นยังไงแต่ก่อนผมพูดทุกครั้ง มาถามผมเนี่ยนะ ประชาชนจะมาใช้สิทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์ท่านผอ.คำถามยอดฮิตเลยใช้สิทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไหม
อืม อืม
ข่าวบอกว่าซื้อกันเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น ผมจะตอบเหมือนกับสูตรเลยคุณอย่าดูถูกคนภูเก็ตนะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่เคยพูดเลยคำนี้
อืม อืม ก็ชักไม่แน่ใจแล้ว
เพราะชักไม่แน่ใจแล้ว
ครับ เวลาหมดพอดีครับวันนี้ได้เยอะได้มากมายนะครับก็ทิ้งคำถามเอาไว้ที่ท่านผอ.กิติพงษ์เที่ยงคุณากฤตถามไว้ว่าปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ในเรื่องของเอ่อที่เป็นเป็นกระพี้เป็นกระพี้ของการเมืองเป็นกระพี้ของความคิดของคนที่อยู่ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีเรื่องของ พวกมากลากไปเรื่องของเผด็จการ รัฐสภาเผด็จการเสียงข้างมากอะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังเกิดขึ้นและกำลังมีแนวโน้มว่าจะก้าวไปสู่รูปแบบของประเทศอียิปต์หรือไม่แต่ถ้าเกิดขึ้นมาท่านหมอทิ้งคำถามไว้ว่าใครจะรับผิดชอบ นะครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็คงจะอยู่ในใจหรืออาจจะมีการไปต่อยอดกันเย็นวันนี้หลายๆท่านที่ชมรายการก็ไปนั่งคุยกันต่อว่า ไอ้คำว่าใครจะรับผิดชอบกับปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นเป็นโจทย์ที่น่าน่านั่งวิเคราะห์กันนะครับ
นอกจากใครจะรับผิดชอบแล้ว
ครับ
เด็กๆที่ดูเราเนี่ย
อืม
เป็นตัวอย่างให้เขาบ้านเมืองเราจะเป็นยังไง
อ่าใช่
ในสายตาของเด็กพวกนี้
ใช่ครับ
ซึ่งเขาจะต้องเป็นผู้ใหญ่เหมือนเราในอนาคต
ใช่ใช่ครับนี่คือ
เนี่ยเราเป็นตัวอย่างที่ดีไหม
ครับนี่คือสิ่ง
น่าคิดนะครับตรงนี้น่าคิด
นี่คือสิ่งสำคัญครับ
ครับ
ก็คงจะหมดเวลาก็เดินต้องขอขอบคุณท่านผอเป็นอย่างสูงครับที่ให้
ครับขอบคุณมากครับครับ
ให้เกียรติมาร่วมรายการแหลงข่าวรอบเกาะในช่วงคุยกับผู้นำวันนี้หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับลากันเพียงเท่านี้ หวังว่า หลักประกันอนาคต ที่ดี ที่มั่นคงของประเทศชาติภายใต้กรอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใครหรอกครับขึ้นอยู่ที่เราทุกคนจะเป็นผมท่านผอหรือทุกๆท่านทุกคน ต้องตัดสินใจยืนในสิ่งที่ถูกต้องตัดสินใจปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็สร้างหลักการที่ดีเพื่ออนาคตลูกหลานของเราที่กำลังจับตามองเราอยู่นะครับเป็นนักประชาธิปไตยที่ดีให้ลูกหลานเห็น เป็นนักอุดมการณ์ที่มีคุณค่าให้ลูกหลานดูและวันข้างหน้าอนาคตของลูกหลานเราจะได้เดินบนเส้นทางประชาธิปไตยที่มีหลักการอย่างแท้จริงและถูกต้องอย่างแท้จริงแล้วก็พาประเทศชาติได้รอดปลอดภัยอย่างแท้จริงวันนี้ผมกับท่านผอ.กิติพงษ์เที่ยงคุณากฤตต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จึงมาร้องให้น้องได้เรียน
ได้อ่านได้เขียนได้มีวิชาติดตัวต่อไป
ช่วยแต่งเติมฝัน ของน้องที่แสนยิ่งใหญ่
ไปสู่จุดหมายตามใจที่เธอต้องการ